วันนี้วันสุดท้ายที่ท่านจะได้ลงทะเบียนไปเลือกบอร์ดประกันสังคม ยังพอมีเวลาให้ท่านไปลงทะเบียนกันอยู่สำหรับท่านที่ อาจจะทราบแล้วแต่ยังไม่มีเวลาหรือท่านที่
ค่ะ
เอ๊ะเขาพูดถึงอะไรกันอยู่
ค่ะจริงๆอันนี้ขยายเวลามาแล้วนะ
เพราะเราก็ ขยายมาแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เหมือนกับคนไปลงทะเบียนน้อยอ่ะเขาบอกโอ้โหไม่ตอนนั้นรายงานรู้สึกไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นึง
อืมบอกว่าตอนนั้นยังอ่อนเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบอกว่าหลังจากที่ขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนมาจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนยอดล่าสุดมีผู้ประกันตนเนี่ยลงทะเบียนไปแล้ว แปดแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อย คนมีนายจ้างลงทะเบียนแล้ว สามพันหกร้อยสี่สิบ คนนะครับ
โดยทางนายไพโรจน์ โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะแล้วก็จะไม่ขยายเวลาการลงทะเบียนและจึงขอความร่วมมือผู้ประกันตนทุกมาตราเข้าไปลงทะเบียนหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของตนส่วนวันเลือกตั้งทางคณะกรรมการประกันสังคมก็จะกำหนดเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะก็จะหาผู้แทนฝ่ายนายจ้างผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนฝ่ายละเจ็ดคนมาทำหน้าที่เสนอความเห็นนโยบายในการบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมซึ่งมีเงินทุนมากกว่า สองจุดสาม ล้านล้านบาทที่จัดว่าเป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศค่ะ
สำหรับผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมประมาณ สิบสาม ล้านคน มีจำนวนมากเป็นอันดับสองของการเลือกตั้งในประเทศนี้นะก็พูดง่ายๆรองจากการเลือกตั้งสสอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็มีความสำคัญมากนะครับที่ผู้ประกันตนทุกมาตราเลยไม่ว่าท่านจะอยู่มาตราไหนก็ตาม สามสิบสาม สามสิบเก้า รวมถึงนายจ้างไม่ควรมองข้ามนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ